สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับวันเสาร์นะครับ ผมก็ มีโปรแกรมนะครับ ก็ตั้งใจจะพาติ๊ตี่ไปเที่ยวทะเลครับผมแต่ติ๊ตี่ยังไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ผมเผอิญคิดอะไรออกนะครับ อยากจะทำอะไรแบบสนุกสนุกอยากจะทดสอบใจดูใจติ๊ตี่ดูครับว่า ถ้าเกิดวันนี้ผมไปชวนติ๊ตี่นะครับ แล้วบอกว่าจะพาไปเที่ยวทะเลนะครับ ให้เขาแต่งตัวสวยๆเลยนะฮะแล้วก็จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับจัดกระเป๋าให้เรียบร้อยเลยไปค้างคืนสักหนึ่งคืนนะครับ แล้วสุดท้าย ให้เขาแบบมีความตั้งใจแบบ หวังไว้มากๆว่าอยากจะไปได้จะได้ไปเที่ยวแล้วครับ ซึ่งปกติก็จะไปหลายรอบแล้ว แต่ไม่มีโอกาสจะได้ไปสักทีนะครับ แต่วันนี้ผมตั้งใจจะพาไปจริงๆ แต่ติ๊ตี่ไม่รู้นะครับ ก็เลยอยากจะแกล้งติ๊ตี่นะครับว่าไปบอกไปชวนไปเที่ยวทะเลกันนะครับ แล้วสุดท้ายมารู้อีกทีว่าทะเลที่ผมจะพาไปคือตรงนี้ครับเนี่ยผมเตรียมน้ำไว้ให้เขานะฮะเตรียมน้ำไว้ให้เขาโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าเขาจะเมื่อเขารู้แล้วอะเมื่อรู้ว่าผมหลอกเขานะครับ พฤติกรรมเป็นยังไงจะโมโหผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชวนติ๊ตี่กันเลยครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ชวนเลยนะ ผมยังไม่ได้บอกเขาเขายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลย ไปดูพร้อมๆกันเลยว่าเขาจะมีท่าทีเป็นยังไง และจะตื่นเต้นหรือเปล่านะครับ ยังไงแล้วช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะโดนอะไรหรือเปล่านะ ถ้าถ้าเขารู้ว่าผมหลอกเขานะฮะงั้นไปกันเลยครับ ผมไปเลย ไปครับทุกคน เดี๋ยวไปดูติ๊ตี่นะครับว่า เขาทำอะไรอยู่นะครับ วันนี้เขาไม่รู้ครับว่าผมจะพาเขาไปไหนนะ เดี๋ยวผมไปแกล้งแกล้งแกล้งหลอกเขาก่อนนะว่า คือไม่ได้บอกนะครับ ว่าจะพาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับติ๊ตี่ ทำอะไร
พับกางเกงพับผ้า
ฮะ
พับผ้า
อาบน้ำยังเนี่ย
อาบแล้ว
อาบแล้วเหรอ อาบน้ำแล้วใช่ไหม
อาบแล้ว
ไหนเออทำเย็น โอ้นี่ห้อง ห้องเสื้อผ้าเขานะครับ
อืมฮะ มันลอก อะไร
วันนี้วันเสาร์
เออแล้วยังไง
ไปเที่ยวไหม แล้วแต่งหน้าพับผ้าเหรอเนี่ย
ก็จะไปไลฟ์สดไงก็หากางเกงหาเสื้อผ้าอยู่รู้ไหมว่าจะไลฟ์แต่ละรอบเนี่ย
อ๋อเหรอ
กางเกงตัวไหนได้เสื้อตัวไหน match ไม่ match เข้าใจปะ
จ้าจ้าจ้า ก็วันนี้ก็กะจะชวนไปเที่ยว
อ่ะ
จะไลฟ์สดใช่ปะ
เออ
ไปไลฟ์สดที่นู่นก็ได้เป็นบรรยากาศไปไหมเดี๋ยวจะพาไป
จริงเหรอ
อืมไปไปทะเลก็ได้ไปไหม
มันยังไม่วันวาเลนไทน์เลยนะ
ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์วันวันวาเลนไทน์อีกเรื่องหนึ่ง
เอา
ยังให้มันถึงก่อนสิวันวาเลนไทน์โอ้โหนี่ก็ทวงจังเลย ไปไหมล่ะ
ไม่ได้
ไปไหม
ก็กลัวไม่ได้นะ
ได้แน่นอนบอกเลยได้แน่นอน
เอาไปไหนเนี่ยจริงเหรอพูดจริงเหรอ
ก็ เราจะพาไปเที่ยวทะเลใช่ไหม
พูดจริงเหรอ
จริงๆเอาไม่ต้องไกลบ้านอ่ะเอาเอาใกล้ๆบ้านนี่แหละ
เนาะ
ทะเลใกล้ๆบ้าน เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ เป็นทะเลข้างบ้านเรานี่แหละไม่ไกลนะ
นอนไหม
ก็
นอนไหม
ก็ก็
กับ
นอนก็ได้เตรียมเตรียมสภาพไปด้วยเออเตรียมเออเตรียมสภาพไปด้วย
พับกระเป๋าก่อน นอนกี่คืนนะถึงเต้นเลยจริงเหรอ
คืนเดียวก็พอไปวันนี้พรุ่งนี้กลับไงก็คืนเดียวพอ เดี๋ยวเราค่อยหาเวลาไปใหม่
เหรอ
ไปไป survey ก่อนวันวาเลนไทน์ค่อยไปอีกทีนึง
โอเค
นะ
ถ้าอย่างนั้นนะไม่มีชุดเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ไม่มีชุดนะครับ เต็มห้องเลย
อุ้ยอย่าทำมันรก
โอเคไปนะไปนะ
ไม่มีชุด
พี่จะได้ไปเตรียมตัว
ต้องไปซื้อชุดใหม่ก่อนนะ
พี่จะได้ไปเตรียมตัว จัดกระเป๋าเลย ไปให้คืนเดียวพอไม่ต้องเอาไปแบบเยอะแยะ
อืม อืม
โอเคนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอข้างล่าง
ไม่มีชุดชุดธรรมดาเลยนะแบบ
ธรรมดาไม่ต้องไป หรูอะไรมากมาย
ก็มันไม่มีอ่ะ
แล้วเราไม่มี
ไม่ได้เตรียมอ่ะไม่บอกอ่ะ
<laughs> โอเค นะไปนะเดี๋ยวพี่รอข้างล่างเดี๋ยว
เออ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 
อาบน้ำแล้วใช่ไหมแต่งตัวเลยแต่งตัวเลยเราจะไปเดี๋ยวมันรถติด
อาบแล้ว
นะ
อืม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 
รอข้างล่างนะ นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารอข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาแอบถ่ายทีว่ามาดูทีว่าติ๊ดตี่เขาจะแต่งชุดแบบไหนนะครับ เขาจะรู้สึกแบบไหนครับถ้าผมถ้ารู้ว่าผมจะหลอก นะ จะโดนอะไรไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> จะหลอกว่าไปเที่ยวไปเที่ยว นะครับเที่ยวทะเลนะครับเขาคือเขาตั้งใจอยากจะไปหลายรอบแล้วแต่ผม ไม่ได้แบบพาเขาไปไม่ได้อยากไปอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ ลองแกล้งๆดูนะแกล้งๆดู เดี๋ยวเราอีกแป๊บนึงครับอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะขึ้นไปดูว่าเขาทำเสร็จหรือยังนะครับ ผมก็ไม่เคยแกล้งไม่เคยแกล้งติ๊ดตี่แบบนี้นะ ก็เหมือนแบบเอาความรู้สึกที่เขาอยากจะไปเที่ยวมาล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างวันนี้นะ <laughs> นึกแล้วขำถ้าเกิดเขา รู้ว่า เนี่ยทะเลที่ผมจะพาไปคือที่เนี้ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะน่าน่าจะมาแล้วล่ะน่าจะลงมาแล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรออีกแป๊บหนึ่งน่าจะเขาแต่งตัวนานมากครับแต่งตัวนานมากเวลาไปไหนมาไหนนี่คือผม ต้องมารอ ข้างนอกอะแต่งตัวเป็นชั่วโมงอะไม่รู้แต่งตัวอะไรนักหนานะครับเดี๋ยวรอดูนะครับน่าจะลงมาแล้วครับ มาแล้วทุกคน จะได้สักอย่าง
หาแว่นไม่เจอเลยอ่ะ
ฮะ
หาแว่นไม่เจอปะปะ
จะไปไหนนะ
เอา เขาบอกว่าไปทะเล
โอ้โหแต่งตัว
อะไรเนี่ยไม่ได้ไลฟ์เปิดน้ำทำไม
ก็ แต่งตัวสวยเลยนี่ไง
ทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงทะเลที่พี่บอก ก็นี่ไงทะเลที่พี่บอกพาไปเที่ยวทะเลก็ตรงเนี้ยก็เตรียมน้ำมาให้เนี่ย แต่งตัวสวย
นี่มึงหลอกกูเหรอ
ไปครับทุกคนก็เดี๋ยวจะพาติ๊ตี่ไปเที่ยวทะเลตามที่สัญญาไว้ตามที่บอกไว้นะครับ แต่เมื่อเช้าคือ ติดคิวครับ คือเล่นไปเราเราเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเราเอาความรู้สึกของของคนมาเล่นเล่นอย่างเงี้ย
อย่าเอาความรู้สึกของมนุษย์เมียมาล้อเล่น
จริงๆฮะ
บอกไว้ก่อนนะคะพ่อบ้านทั้งหลาย อย่าเอาความรู้สึกของมนุษย์เมีย เพราะว่ามนุษย์เมียก็คือมนุษย์เมีย
มันเอาจริงครับ
สมน้ำหน้าถอดแว่นออกสิ
ก็
ใส่ใส่แว่นทำไมถามใส่แว่นทำไม
ไม่ใส่ไม่ได้ครับเพราะมัน มันเป็นอย่างเงี้ยโดนเมื่อเช้า โดนไปดอกนึงครับเมื่อเช้าเลยไม่รู้เรื่อง บอกเลยครับว่าจริงๆอย่าเอาความรู้สึกของมนุษย์เมียมาเล่นนะพ่อบ้านทุกคนนะครับผมบอกเลยเล่นอะไรนะครับให้ให้รู้เรื่องนะครับอย่าเอาอย่าอย่าอย่าเล่นแบบผมเลยผมขอเตือนบอกแล้วผมบอกก็ตอนก่อนต้นคลิปใช่ไหมว่าผมไม่รู้ผมจะโดนอะไรแต่ก็คือ
Okay.
โมโหเว้ย
เกินคาดครับ เจอไปแล้วครับ
สมน้ำหน้า
บอกว่าจะพาไปเที่ยวไปเที่ยวจะโดนหลอก
แล้ว แล้วเนี่ยพามาแล้วที่พักอะไรจองหรือยังก็ไม่รู้
ก็เดี๋ยวที่พัก ก็ไปหาเอาดาบหน้าเอาแล้วกันเพราะว่าน่าจะเยอะอยู่ช่วงนี้
ทุกคนก็ดูชุดที่สิตีเตรียมแบบเนี่ยผู้หญิงเรานะกว่าจะ
มันเล่นแรงอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
อ้าวกว่าจะเขียนตาเขียนหน้ากว่าจะทำผมกว่าจะสระผมกว่าจะแบบแต่ละชุดแต่ละจะออกจากบ้านมามันก็ไม่ใช่เรื่องยากเฮ้ยมันไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องยาก โอ้
ก็คือแบบเราต้องหลายๆอย่างและทีเนี้ยคือบอกหนูว่าจะต้องไปนอนค้างคืนทีเนี้ยหนูต้องเก็บทั้งของของหนูและต้องเก็บทั้งของของเขา
แบบตั้งตั้งใจเลยแบบมีความหวังมาก
เออ ใช่เราก็
ก็เลยมารู้อีกทีโดนหลอกอย่างเงี้ย ดูแล้วกันสภาพเป็นยังไงครับอย่าอย่าอย่าทำตามนะครับทุกคนครับอย่าทำตามนะอย่าทำตาม
แล้วแล้วเดี๋ยวครั้งก่อนเคยพาไปนอนโรงแรมจิ้งหรีดแล้วแล้วตอนนี้พาไปนอน
มันไม่ใช่จิ้งหรีดมันเป็นแบบโรงแรมทั่วไปคือละสามร้อย คือละสามร้อยก็มันไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้ผมขอแก้ตัวแล้วกันเอาแบบจะ
เดี๋ยวรอบนี้จะพาไปนอนไหนก็ให้เก็บชุดแล้วก็บล็อกตาหนูด้วย
เออ
สมน้ำหน้า
นี่คือสาเหตุที่จะต้องใส่แว่นครับผมจะต้องใส่แว่นอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไปเลยสมน้ำหน้า
ก็เดี๋ยวส่วนที่พัก
พาไปกินปูด้วย
ส่วนส่วนที่พักก็เดี๋ยวไปดูกันที่นู่นเลยนะครับก็ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ
เดี๋ยวถ้าถ้าเจอโรงแรมจิ้งหรีดโดนอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลย
เอาให้เท่ากันใช่ไหม
เออ
เอาง่ายๆก็คือผมบอกเลยว่าน่าจะดีกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วก็คือเรา
พูดแล้วนะ
ใช่ใช่พูดแล้วสัญญาสัญญา
พูดแล้วนะ เออ
เอาตามใจครับตอนนี้ตามใจเลยจริงๆจริงๆแล้วผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า จะพาไป ตั้งใจจะพาไปอยู่แล้วนะครับแต่แต่ไม่รู้ครับไม่ไม่รู้ว่าเขาจะมือไวอย่างนี้นะมือไวขนาดนี้
อะไรเหรอ โมโหเนาะ
ยังยังพูดไม่ทันจบเลยล้มกล้องกันซะแล้วนะศูนย์เลยเจ๊
ศูนย์เว้ย ทั้งกระเป๋าทั้งเงินโอ้ยบททุกอย่างทุกแนวนี่นี่
โอเคแล้วก็เดี๋ยว
เจอโรงแรมจิ้งหรีดตายตายแน่มึงเจออีกครั้งหนึ่งแน่
นั่นแหละแก้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไปดูเลยว่า
ไป
ผมจะพาไปพักแบบไหนแล้วก็โรงแรมจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าคราวที่แล้ว
อ่ะให้มันดีจริงๆ
จริงๆสัญญาสัญญาว่าจะจะทำให้ดีกว่าคราวที่แล้วแล้วกัน
อย่าดีแต่อย่าดีแต่คำพูด
นะก็จะอ่ะวันนี้มาแบบไม่เสียเที่ยวแน่นอนคุณจะฟินและคุณจะประทับ
ฟินและคุณจะประทับใจ
ค
มากๆ จุริงๆอ่ะจริงๆโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับเดี๋ยวไปตามหาที่พักกันก่อนเพราะว่า
ณ ฮะยังไม่จองเหรอ
ยัง ก็ไปไปดูที่นู่นเลยไปดูไปเลือกเอาเลย
ไปตายอันดับหน้าอีกแล้วพี่ฟิวเห็นอย่างกับหนาเบื่อเป็นอย่างก็เป็นคนแบบนี้
เออ ไปเลือกกันตรงนู้นเลยเราแบบ
มันจะเต็ม
ไม่ได้วางแผนอะไรครับคือปุ๊บปั๊บไปเลยเอยเออแต่วันนี้วัน
มื้อนี้วันเสาร์
วันเสาร์ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดู
อีกแล้วอ่ะทุกคนน่ะเนี่ย
รอดูอีกทีโอเคครับทุกคนครับ อย่างไรนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไม่รู้ผมจะโดนอะไรอีกนะครับไปกันเลยครับผมไป
ไหนอ่ะที่พักอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
ใช่เหรอ
นี่ไง
จริงเหรอ หลอกปะเนี่ย เดินไปทางไหนอ่ะ ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยลองไปถามเขาดู
ฮะ
ลองไปถามเขาดู ไปถามให้หน่อย
บ้าไปถามยังไงอ่ะ
ไปถามให้หน่อยว่า คืนเท่าไหร่ งบ
คุณพี่ฟิวอ่ะยังไม่จองยังไม่อะไรพี่ฟิวมายังไงเนี่ย
งบงบ เดี๋ยว ก็ไม่รู้อ่ะก็เห็นเขาบอกกันที่พักโรงแรม งบห้าร้อยนะ
อย่ามาเล่นๆนะพี่ดูกระโปรงก็ดูชุดหนูหนูก็ลำบากนะอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติตีเอาจริงเหรอ
หนู
เปลี่ยนที่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไหนก็มาแล้วติตี ไหนก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้วลองเข้าไปดูหน่อยนะ
จะดีเหรอ
นี่ชื่อโรงแรมอะไรยังไม่รู้นะ
ไม่เชื่อเลยอ่ะ พี่ฟิวอ่ะจริงเหรอ
เดี๋ยวเราเดินไปดูวิวก่อนก็ได้นะ เดินดูดูวิวก่อน โอ้ย ไป เดี๋ยวเขาถามเดี๋ยวเขาถามเดี๋ยวเขาถาม เดี๋ยวคือรู้แท้
ไปไหนอ่ะ
ไปเดินดูวิวก่อนถ้าวิวโอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยถาม พี่เขา
ฮะ มีอย่างนี้ด้วย
มากับพี่ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเขาก็ไล่ออกอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไล่ออก
ฮะ คุณคุณโอเคปะล่ะ น่าพักป่ะ โอเคไหม
มันน่าพักมากเลยแหละถ้ามันแบบ ถ้าพี่พามาจริงๆอ่ะ
คืนห้าร้อยไหม
ฮะ
คืนละห้าร้อย
บ้าเหรอพี่ คืนละเป็นหมื่น
ดูดิดูดิโง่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 
เรื่องกับ
ฮะ
กับ
จะไปไหนจะไปไหน
หลอกกูเนี่ยหลอกตลอดเลยเดี๋ยว
เราไปถามเขาเลย ไม่ต้องถามโอเคโอเค
กลับแล้วกลับไม่กลับแล้วกลับไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะครับทุกคน <laughs> ผมว่าพัก
หน้ามุ้ยแล้วค่ะอยากจะกลับแล้วค่ะ
ที่นี่บรรยากาศดีนะครับผมว่า
คือแบบ
คืนนี้พี่ติโอเคไหมที่นี่
ดีโอเคมากเลยพี่เพราะว่าวิวมันสวยมากแต่ว่าแบบแต่ว่าเราเดินมาไม่มีใครมาทักเราเลยอ่ะคือแบบว่าคือเขาคิดว่า
วิวสวยใช่ไหม ก็เดี๋ยว ดูตังค์ก่อน โอ้ยทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ พันสามน่าจะพอป่ะ
กลับก่อน
เดี๋ยวดิ คืนนี้ก็คือจะกลับมาให้นอนนี่แหละแต่พี่พี่ตัวตัดสินใจแล้วนอนนี่แหละพี่ติถึงแล้วครับที่ที่พักของเราฮะ
ฮะ เงินมีเท่านี้ เงินมีเท่านี้
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่เลยนะไม่ใช่ปัญหาถอดแว่นไม่ได้นะครับ
ไม่เอาตังค์หนูนะตังค์หนูไม่เกี่ยวนะ
ไม่ คือจริง
คือแบบทริปนี้เป็นทริปของพี่นะไม่เกี่ยวกับเงินหนูนะ
ๆโอเคเดี๋ยวทั้งหมด
พี่เลี้ยงเองนะ
ทั้งหมดนี้เดี๋ยว พี่ไม่จ่าย
ฮะ
ก็คือจะบอกอย่างนี้คือที่มาวันนี้ พี่ได้ gift voucher จากผู้ใหญ่ใจดีอยู่สองคน พี่ติไม่รู้ใช่ปะพี่ติไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่เคยบอกเพราะว่าที่พักตรงเนี้ยพี่ไม่ได้จัดหาเอง ไม่ได้จ่ายตังค์เอง
ไม่เชื่อกลับ
ไม่ได้จ่ายตังค์เองนะมีคนจ่ายให้ ใช่ไหม
จริงเหรอ
จริงมีคนจ่ายให้
จริงเหรอ
มีคนออกที่พักให้แล้วออกค่ากินให้ด้วย
ใครอะคะ
อยากรู้ป่ะ จริงๆมีจริงๆนี่
ไม่น่าล่ะทำไมอัดคลิปมาอัดนี่มาตลอดทางเลยเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นก็คือ นี่ครับ
อะไรอ่ะทำไมมันเป็นซองสีแดงๆ
เอาถือถือ เป็นอั่งเปานะครับอั่งเปานี่ครับ
อุ้ยอ่างเปา
ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับก็จะเป็นอั่งเปาจากพี่นุชและก็พี่เอกนะครับพี่นุชบางเตยเรานั่นเองนะครับแล้วก็พี่เอกนี่ครับ
อ่างเปา จริงด้วยตอนแรกนึกว่าจะได้นอนโรงแรมจิ้งหรีด
จริงๆ เป็นเป็นโรงแรมโรงแรมห้าดาวนะห้าดาวนะ
เอาไหนมีชื่อด้วยนะมีชื่อด้วย
คือ นี่ไงฮะ
มีชื่อด้วยค่ะทุกคนเอ้ยมองไม่เห็นต้องกลับกล้องนะ
เป็นเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับคือเขาออกที่พักให้ออกค่ากินให้มี
อืม ค่ะ
gift voucher ในการในการกินด้วยนะฮะเราคือวันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวอย่างเดียวมีที่พักให้
เดี๋ยวคุณนึกว่าจะพาครูแบบว่ามา
บอกแล้วไงมันจะมันจะว้าวคือติติจะประทับใจเลยนะประทับใจแล้วก็จะจะปลื้มมากนะครับเพราะว่า
นึกว่าจะใช้เงินตัวเอง ประทับใจ
ทั้งหมดนี้พี่ไม่ได้ออกเองนะครับมีเจนุชบางเตยกับพี่เอกนะครับเป็นคน support ทุกอย่างเลยครับออกให้ที่พักที่กินคือดูแลให้ทุกอย่างเลยจองให้อีกต่างหากนะครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงละเดี๋ยวโหที่นี่วิวสวยมากเลยติติ
แล้วทำไมไม่ถอดแว่นอ่ะ
ไม่ <laughs> อายเขาอายเขาไม่เอาคนเยอะคนเยอะไม่ถอยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า
ทำไม ฮะ มันไม่ถอดแว่นนะ เดี๋ยว
ที่พักเราอยู่ตรงตรงตรงไหน
ข้างนี้มันเป็นสีดำแต่ข้างนี้เป็นสีแดง
เดี๋ยวขึ้นนี้เดี๋ยวขึ้นนี้เดี๋ยวไปดูห้องก่อนไปดูที่พักก่อนนะดูดูที่พักก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปชมที่พักแล้วก็ชมสถานที่รอบๆกันเลยว่ามันมันจะสมชื่อไหมเหมือนในรูปไหมนะครับ
ได้อั่งเปาด้วยเด้อ
อ่านะครับขอบคุณขอบคุณพี่นุชกับพี่เอกมากนะครับที่สนับสนุนเราสองคนนะครับที่ให้มาพักตากอากาศในแบบห้องสวีทนะฮะห้องสวีทติดชายหาดด้วยนะครับติดชายหาดด้วยซึ่งโดยปกติถ้าถ้าผมไปเองก็คงจะเป็นติดชายหาดบางแสนอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ว่าห้องสามสี่ร้อยห้าร้อยอันนั้นข้างๆหาดบางแสนติดติดเหมือนกันนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ จริงๆทุกคน เคยหนูเคยพาหนูไปนอนโรงแรมติดตรงนั้นแหละแล้วแบบว่าห้องละสามร้อยอ่ะ
ติดทะเลก็เธอบอกว่าติดอยากได้ติดทะเลไงแล้วก็เลยพาไป
แต่แบบมันเป็นจิ้งหรีดจริงๆนะแบบ
คือหนูวิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เออคือแบบ
ไม่เป็นไรวันนี้บอกแล้ว
หนูก็เลยไม่เชื่อใจเขาไง
บอกแล้วบอกแล้ววันนี้จะเป็นวันที่พิเศษและติ๊ดตี่จะประทับใจมากเลยฮะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับขอบคุณพี่นุชกับพี่เอกมากนะขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับเราสองคนขอบคุณมากเลยนะครับ
ไปไปดูดิตื่นเต้นอยากดูอยากดูอยากดูค่ะ
ไปเลยไป let's go ไปดูที่พักกันเลยนะครับผม
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนดูดิ ทุกคนติดทะเลด้วยมีทะเลติดทะเลด้วยค่ะ ดีใจมากเลยอ่ะ
ที่ที่ไหนอะ
ที่นี่โรงแรมชื่ออะไร
<laughs> จำชื่อโรงแรมไม่ได้
อยู่หัวหินนะคะทุกคนโอ้โหวิวดีมากเลย
ดูดิโอ้โห
มองไปรอบๆนั่นดิติดทะเลอ่ะ
นี่ฮะติดทะเลฝั่งโน้นเลยนะครับ
ใช่
ไปอยากดูห้องแล้วอยากดูห้องนอนแล้ว
โอเคค่ะไปดูห้องกันเลย
ว่ามันจะเป็นยังไง มาถึงห้องแล้วครับ สี่ศูนย์สองนะ ดูข้างในที่ว่าเป็นยังไงโอ้โห โอ้มีเสื้อผ้า กระเป๋าเข้ามาเก็บมาให้เรียบร้อยเก็บไว้เรียบร้อยแล้วครับกระเป๋า นะครับโอ้ย โอ้โหสวีทเลยเชียว สวยมาก นี่ข้างนอกครับระเบียง โอ้สระว่ายน้ำ ห้องโอเคนะ อันนี้เป็นชุดไปไหนเนี่ย
ฮะไปเล่นน้ำไง
ฉันเล่นน้ำเหรอเนี่ย
ใช่ไปโยกฝรั่ง
เหรอ บรรยากาศดีนะฮะในห้องเรา
บรรยากาศดีมาก
ขอบคุณขอบคุณยัง
อ๋อนี่ให้เงินตัวเองสักหน่อย
เขาคุยกับพี่เอก
อ๋อเหรอ
<laughs> เขาดีกับพี่เอกตลอด <laughs> ไม่รู้ใช่ไหม คืนนี้ว่าไง
ฮะ
คืนนี้ว่าไง
หลับ นอน แต่งหน้าก่อน
<laughs> โอเค
ดูที่นอนเด้อ
เหมือนที่บ้านไหม
ฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนที่บ้านไหม
อ๋อที่บ้านนอนปูนค่ะ
นอนปูนใช่ไหมอืมพูดซะแบบน่าสงสารนอนปูน
โอ้ยที่นอนดีมากเลยอ่ะดึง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 
เด้งไหมเด้งดึงดึงดึงแน่เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคืนนี้มาพิสูจน์กันมันเด้งจริงไม่จริงนะจ๊ะ <laughs> สัตว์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 
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบคลิปเรียบร้อยแล้ว ฝากไว้นะคะสำหรับพ่อบ้านหลาย ๆ คนอย่าเล่นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอย่าล้อเล่นกับความรู้สึกมนุษย์เมียนะคะเราจะโดนปึ้งใส่นะคะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะ ถ้าจะเกิดคลิปนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีอังเปาจากเจนุชกับพี่เอกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้ติ๊ติมีวันดี ๆ แบบนี้กับชีวิตคู่ของเราสองคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ติ๊ติฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็ใครที่มีคู่แชร์ออกไปให้พ่อบ้านเห็นเลยค่ะนะอย่ารอเล่นบอกเลยอย่ารอเล่น ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
And if I let you go.